ผัวไม่อยู่นะ มานี่ เร็วๆ เร็วๆ นะ
มันสิฟ้าวไปไส มันยังบ่เสร็จ มันไปบ่ได้ดอกมื้อนี้เนาะ ว่า
เฮ้ย เคยนะ เปิดตูดิแม่ม อยู่ไหนอะ ทำไรไม่เปิดตูอะ
น้องกินข้าว
แกไหนอะนั่น อยู่ไหน
อยู่ห้องน้ำ
ไปแดกเลือดอยู่ในส้วมปิดตาแล้วนะกูว่า กูว่าไม่ใช่ผีเขียนแล้วทีนี้ มึงฟังแลนี่เมียกูเป็นพรือแล้ว บอกแล้วฟังแลเลย
เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาเจ้าอาวาสวัดตะเคียน จะเทศนาว่าชีวิตคนเราที่เกิดมาแล้วแต่บุญและกรรม ร่างกายที่เราเอามาใส่วิญญาณได้อยู่บนโลกนี้ เปรียบเหมือนเสื้อเกราะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ยืมเสื้อเกราะ เช่าเสื้อเกราะเขามาใส่ทั้งนั้น คนที่มีเงินหน่อย มีบุญหน่อย ก็ได้หน้าตาดีๆ มา แต่รับคนที่พิกลพิการนั้นสร้างบุญไว้น้อยก็ได้เสื้อเกราะที่ไม่สวยไม่งาม อย่าไปคิดอะไรมาก กรุณาทำความดีเอาไว้ เพื่ออนาคต การสะสมบุญ ทำบุญไว้ใครมาลักขโมยเราไม่ได้ เพราะนั้นญาติโยมอย่าคิดอะไรมากมาย เมียเราเองมันก็เปรียบเหมือนมะพร้าวอ่อน เมื่อเราไม่ขึ้นเพื่อนขึ้นมั่งมันก็ธรรมดา ขอเจริญพร
ก้อยเทศน์หลาได้เอ็นดูกู นี่แสดงว่าเมียผมคบชู้แล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแสดงหรอกโยม จริงแล้วแหละ
เรียบร้อยแล้วทีนี้เมียมีชู้แล้ว ผัวไม่อยู่บ้านไม่นึกว่าน้องจะเป็นคนชั่ว อีนางโมรา อีกากี
อีติ๊บควี อีซาร่า กูด่าให้ใครเลย
อีเมียชั่วผัวไม่อยู่มีชู้ชู้ชาย อีนางวันทอง อีผู้หญิงสองใจ อีจังไร หมดแรงแล้วกู มึงช่วยด่าเมียกูเทียบองละ ช่วยกูทีแล้วด่าให้เจ็บแปลบ
ๆ ด่าให้เจ็บ
เออ
มึงอย่าโกรธนั่น
ไม่โกรธ มึงด่าเลย ด่าเมียกูให้มันได้ยิน ด่าให้เจ็บ
ให้เจ็บ
เออ
อีผัวนมกับเปลือกลูกเนียง เจ็บไหม
น้ำตาเล็ดเลย
อีด้านเจียงหล่นใส่หัว เจ็บไหม
ตายมึง
อีคางถั่วตีหน้าผาก อีต้นหมากทุบหน้าแข้ง อีมดแดงขบรักแร้ อีแคละรังไข่
โนราเปรตไอ้นี่ ได้เจ็บที
อีเหยียบเนื้ออีเดียว อีนั่งเยี่ยวในโคมปู
เจ็บเออ
กามมันยังโล
เจียวมึงนะ
ได้เจ็บกว่านี้เลย อีเหยียบขี้ไก่บนเทียน
เจ็บเออ
ไม่รู้เว้นเดินเยกไปถูกได้แล้ว ไม่เจ็บเยกเลย
พอแล้วกู ตอนเดียวกูยิงเมียแล้วกูยิงชู้ แล้วกูมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนเลย กูยืมปืนของนายกเทศบาลหาดใหญ่ แล้วยืมลูกสุนปืนของถาวร เสนเนียม แล้วกูให้นายกนิพนธ์ยิง อ๋อ เรื่องไรกูติดรางเอง
อ๋อ มือปืนได้แก่ปล่อยเปือนกลึงเมืองอะมึง
กูพึ่งคนใหญ่ๆ เป็น เฮ้ย และแน่นอน วันนี้กูจะยิงเมียแล้วยิงชู้ แล้วกูมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มึงซื้อโอเลี้ยงไปเยี่ยมกันนะ กูติดรางแล้วนะ มึงซื้อโอเลี้ยงไปให้กูกันนะ
มึงยิงก่อน ตาหยายโอเลี้ยงไล่จะเปล่าๆ แล้วเลย
แสดงมึงหาว่ากูไม่จะยิง เข้าไปในบ้านแล้วกูยิงฝาบ้าน
แม่มได้ค้อนอันหนึ่ง ตะปูตัวหนึ่ง กูยิง
เฮ้ย เฮ้ย แม่มเตียงไม่จับ กูยิงให้จับ ทีนี้เอากันหยาบๆ ก็ไม่ฟังแล้ว
เร็วๆ ตาผัวมาเนี่ย อุ๊ย กางเกงในยังเอาไปกันอย่าตั้งไว้แล้ว ไปเร็ว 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 เฮ้ย ไปเร็วตาผัว
อ๋อ ค่อยเล่นกว้างๆ มานี่ โอ้ คนสมัยนี้ไม่คิดกลัวบาปกรรม กับเมียเพื่อนยังเอาได้ลงคอ ไม่รู้จักปฏิบัติศีลข้อ 3 ใครอะวิ่งมาเรียกเอากูฟันหัวใจแต่เดียว กล้ามานี่ที ใครอะ อ๋อ โอ้ย ปราบเหรอ มึงที่นอนในห้องเมียพูนแต่เดียว
มันเลย ไอ้เม็ดเล่นเดียว เบ็ดมายันก็ไม่เหนื่อย มันเอาเมียเพื่อนไป โอ้ย โอ้ย อีผมมิดผมเชียร์ชน ผมโนราลำดี ถืออีถือจด
โอ้ย
โนราลำดี ผมถืออีถือจด
ว่าใครเป็นเอากับผมวีเล่นหมด
อุ้ย มา